ท่านรัฐมนตรีนะครับ ท่านตรีนุชเทียนทองได้ลงพื้นที่ที่จังหวัดภูเก็ต เพื่อติดตามการบริหารจัดการโรงเรียนในสามลักษณะ ก็คือโรงเรียนที่หนึ่งที่ไปคือโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ต้องการไปดูโรงเรียนกินนอนนะครับว่าเด็กมีสภาพความเป็นอยู่อย่างไร มีการจัดการเรียนการสอนอย่างไร ส่วนโรงที่สองคือ วัดสุวรรณคีรีวงศ์เป็นโรงเรียนขยายโอกาสนะครับจัดการเรียนการสอนตั้งแต่อนุบาลจนถึงม สาม เป็นลักษณะนักเรียนไปกลับนะครับ แล้วโรงเรียนที่ที่สามเป็นเรียนโรงเรียนเกาะมะพร้าวอันนี้เป็นโรงเรียน stand alone ซึ่งมีนักเรียนอยู่ สี่สิบกว่าคนนะครับจัดการเรียนการสอนตั้งแต่อนุบาลถึงประถม อันนี้เป็นโรงเรียนอยู่ในเกาะ ส่วนโรงเรียนสปัมก็เป็นโรงเรียนที่อีกโรงหนึ่งที่เป็นโรงเรียนขยายโอกาส จากการลงทั้งสี่โรงเรียนนี้นะครับเราก็พบว่า ในมิติของความปลอดภัยทั้งสี่โรงเรียนดำเนินการได้เป็นอย่างดีมีมาตรการทั้งหกมาตรการในการดูแลนักเรียนเพราะนักเรียนทั้งสี่โรงนั้นมาเรียนออนไซต์ทั้งหมดนะครับ แต่สิ่งที่ ที่ที่ประทับใจก็คือในรูปแบบของการ ติดตามการเฝ้าระวังนะครับ ของ โรงเรียนกับคณะครูนั้นจะมีการประเมินนักเรียนเป็นรายบุคคลทุกวันนะครับ อันนี้ก็เพื่อลดการแพร่ระบาด นะครับ นอกจากนั้นนะครับในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนนะครับก็ยังเว้นระยะห่างในการนักเรียนต่อห้อง เพื่อป้องกันอย่างเช่นโรงเรียนราชประชาเนี่ย จะมีทั้งเด็กกลุ่มพักนอนและก็เด็กไปกลับ ก็จะจัดการเรียนแยกเป็นสองกลุ่มออกจากกันเพื่อไม่ให้มี มีความใกล้ชิดเพื่อเกิดมีการแพร่ระบาดก็จะได้ควบคุมกันได้ อันนี้ก็ก็ขอชื่นชมในความมุ่งมั่นตั้งใจประเด็นที่สองที่เห็นก็คือโรงเรียนขยายโอกาสของภูภูเก็ตเนี่ย จะต่างจากโรงเรียนในจังหวัดอื่น โรงเรียนขยายโอกาสมีห้องม หนึ่ง ม สอง ม สาม ชั้นละสองห้อง ซึ่งมีนักเรียน หกสิบคนเจ็ดสิบคนต่อชั้น ซึ่งแตกต่างจากหลายจังหวัดที่มีนักเรียนต่อห้อง หรือนักเรียนม หนึ่ง ม สอง ม สาม รวมกันไม่ถึงยี่สิบคน อันนี้ซึ่งซึ่งจะเป็นลักษณะที่แตกต่าง แต่อย่างไรก็ตามของจังหวัดภูเก็ตเนี่ย จะมีลักษณะของเด็กนักเรียนที่ ที่ลดลงในปีนี้เนื่องจากย้ายตามผู้ปกครองกลับภูมิลำเนาเพราะจังหวัดภูเก็ตการท่องเที่ยวยังไม่กลับมา แต่วันนั้นก็คือเป็นวันที่ท่านนายกรัฐมนตรีเปิดภูเก็ตวันแรกที่ต้อนรับนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศ ก็คิดว่าถ้าหากทดลองแล้วโรคภัยไข้เจ็บเราลดลงก็คิดว่าภูเก็ตก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่นักเรียนจะมีจำนวนเพิ่มขึ้นโดยอัตราการมากับนักท่องเที่ยวและการทำประกอบธุรกิจและการไปตามผู้ปกครองไป ทำงาน อันนี้ก็เป็นส่วนที่ได้ออกไปติดตาม ก็ก็ถือโอกาสนี้ส่งสัญญาณไปยังท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขต ว่าสิ่งหนึ่งที่เราเราเห็นวันนี้ที่เป็นข่าวอยู่ก็คือความห่วงใยเรื่องการจัดการเรียนการสอน อยากจะให้ทุกโรงเรียนนะครับ ได้มีมาตรการในการติดตามดูว่าการสอนออนไลน์นะครับ ระหว่างนักเรียนกับครูมีปัญหาอุปสรรคอะไร ในด้านอุปกรณ์การเรียนการสอนมีปัญหาอย่างไร การสื่อสารมีปัญหาอย่างไร การวัดและประเมินผล การให้การบ้านนักเรียน การส่งการบ้านนักเรียนมากน้อยเกินไปไหมนะครับ ก็จะช่วยให้ แก้ไขปัญหาตรงนี้ได้ ก็อยากให้ติดตามการจัดการเรียนการสอนทุกกลุ่มทุกประเภท ทุกชั้น ทุกคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กอนุบาล ก็เน้นย้ำว่าให้คุณครูผู้สอนนั้น ได้จัดการเรียนการสอนผ่านพ่อแม่นะครับ เพราะเราไม่มีเวลาไปดูแลลูกหลานได้ตรงตามเวลาตรงนั้น ก็ต้องให้พ่อแม่ปรับบทบาทจากพ่อแม่มาเป็นคุณครู ปรับบ้านเป็นห้องเรียน ให้เรียนตามการเรียนการสอนตามเวลาที่เหมาะสมและยืดหยุ่นนะครับ ก็ถือว่าวันนี้เราไปเน้นคุณภาพคงไม่ได้ วันนี้เน้นการมีชีวิตรอดและการมีชีวิตร่วม และก็จัดการเรียนการสอนทักษะชีวิตมากกว่าการเรียนการสอนที่เป็นเรียนหนังสือนะครับ ก็ขอสื่อสารสร้างความเข้าใจในเรื่องของการจัดการเรียนการสอน เราจะปรับทั้งตัวชี้วัด ปรับทั้งวิธีการเรียน ปรับทั้งวิธีประเมินผล เพื่อให้ยืดหยุ่น เน้นความสุขในการทำงานการเรียนการสอนในระยะนี้ก่อน และให้ปลอดภัยทุกคน